สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ปักหลังเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิด เดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ รับชมรับฟัง กันได้เลยนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ การงาน การเงิน ความรักนะคะ ปักหลังเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร เราเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะคะ ไพ่สามใบนะคะ ว้าว พระพรหมฤาษีนะคะ งานราชการโดดเด่น ต่างประเทศโดดเด่นนะคะ การรักษาการเยียวยาโดดเด่นนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระ นารายณ์บรรทมศิลป์นะคะ โอ้โห เหนื่อยเนาะ อืม ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อย อยากพักอยากเกษียณ ใครอยากพักอยากเกษียณนะคะ มีเกณฑ์นะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ มีความกดดัน อืม อาจจะมีผู้ใหญ่กดดัน จนทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่ากดดัน เอ่อ เกี่ยวกับธุรกิจลงทุนก็เป็นไปได้นะคะ อืม เหนื่อยกดดันเลยทีเดียวนะคะ ไม่คุณก็เขากดดันกันเนาะ ไพ่ใบสุดท้ายดูซิว่าไปในทิศทางไหน ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เอ่อ หนุมานกับ นางเบญจกาย เป็นไพ่ของคนที่แบบอาสานะคะ อืม ช่วงเดือนมีนาคมปักหลังนะคะ ก็ เร็วๆนี้นะคะ น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในหน้าที่การงานหรือ ขันอาสาบางอย่างแล้วมันทำให้คุณกดดันกับการทำสิ่งนั้นนะคะ มันเหนื่อยเลยอะ่ะ คือแบบอาสามาแล้วนะคะ อาสาที่จะทำสิ่งนั้นหรืองานนั้นๆในองค์กรหรือในหน้าที่การงานของคุณน่ะ เออ คือมันเกี่ยวกับการแบบ อาสา ทำนะคะ มันก็เลยรู้สึกแหมกดดันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ กับงานที่ได้รับมานะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ให้คุณใช้ความสามารถใช้ความสุขุมรอบคอบนะคะ ในใช้เหตุและผลในการทำหน้าที่นั้นๆนะคะ อืม ในบางคนมีเกณฑ์แบบโอ้เร็วๆนี้อยากจะเกษียณอายุนะคะ อยากจะแบบไปพักผ่อน อยากพักเพราะมันเหนื่อยนะคะ อืม ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้นะคะ ในเร็วๆนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าคุณได้ไปอะ อืม คือมันมีเกณฑ์ที่จะได้พักได้เกษียณอายุนะคะ ถ้าคุณได้ไป คุณมันจะทำให้เพิ่มพลัง เพิ่ม เอ่อ เพิ่มแรงอ่ะ อืม ที่จะ ที่จะกลับมาทำงานทำหน้าที่ได้ดีขึ้นนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยเนาะ เออ คือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ แต่ว่างานที่คุณอาสานั้นน่ะ บางทีมันก็เหนื่อยอะเนาะ อืม ใครที่รองานอยู่เร็วๆนี้จะได้งานนะคะ ก็ไม่ต้องสับสนวุ่นวายใจไปนะคะ มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบมีผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนหรือถ้าใครรองานอยู่แล้วมันเหมือนแบบเออ ได้ช้าไม่ทันใจเนี่ยอาจจะต้องแบบ เออ เสนอตัวหรือหา แบ็ค <laughs> หาแบ็คดีเออหาคนสนับสนุนหรือเข้าทางผู้ใหญ่แล้วคุณจะได้งานนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูการเงิน เดือนมีนาคมปักหลัง การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินการเงินมีการติดขัดนะคะอาจจะยังต้องเอ่อ ไม่ได้เงิน ที่รอคอยอ่ะอืมอ่ามีการติดขัดเรื่องการเงินนะคะใบที่สองพระนารายณ์ทรงสุบรรณ เอ่อ มีเกณฑ์เดินทางโดดเด่นมากนะเดินทางต่างประเทศอาจจะมีความแบบ ติดขัดเรื่องเงินเลยมีความกดดันหรือเปล่านะคะเพราะว่าน่าจะมีเกณฑ์เดินทางแล้วเหมือนแบบเฮ้ยเงินมันจะพอไหมเงินจะไปในทิศทางไหนแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในเรื่องการเงินนะคะอืม เงินติดขัดเงินที่ติดขัดอยู่อ่ะเดี๋ยวคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเรื่องการเงินนะคะเออประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะยังไงน่าจะมีคนที่เป็นแบบคนที่มี มี คนที่มีเงินน่ะ เข้ามาช่วยการเงินคุณน่ะเออเพราะว่าไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะ ก็เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาก็เกี่ยวกับคนที่ เข้ามาช่วยดูแลนะคะอืมคือ การเงินอาจจะมีปัญหาแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวจะมีคนหยิบยื่นหรือมีคนเข้ามาช่วยเรื่องการเงินของคุณนะคะ ส่วนถ้าจะรอเงินเดือนขึ้นอาจจะต้องรอสักหน่อยนะคะมันก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะอืมอาจจะแบบช่วง ช่วงช่วงแบบจะหมดเดือนมีนาคมแล้วอะไรประมาณนี้หรือว่าเดือนถัดไปนะคะอืมอาจจะแบบมีมีการติดขัดเรื่องเอกสารหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้เงินมันยังไม่ได้ในก้อนนั้นน่ะแต่เดี๋ยวจะได้นะคะอ่าประมาณนี้เลยอืม แต่เราก็มีเกณฑ์เสียเงินไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ หรือแม้แต่ทรัพย์สิน ถ้าใครอยากซื้อบ้านนะ ก็เกี่ยวด้วยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นมันมันมีเกณฑ์ที่จะได้แบบพวกทรัพย์สินด้วยนะคะ ทรัพย์สินก้อนใหญ่ แต่ว่ามันก็มีความติดขัดทางเอกสาร ลองดูเอกสารดีๆนะคะ แบบยื่นเงินกู้หรืออะไรสักอย่างน่ะ เหมือนเอกสารทางราชการมันมันติดขัดอะ มันก็เลยได้ มันก็เลยล่าช้านะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรัก ความรักชาวราศีพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไร โอ้ เอ่อ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ไพ่ขึ้นมาซ้ำตอกย้ำถึงเกี่ยวกับเอกสารทางราชการนะคะ เกี่ยวกับข้อตกลงนะคะ แล้วมันโยงมาถึงความรักด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระนางสุรัสวดีนะคะ และไพ่ใบที่สาม โอ้ กดดันอีกแล้วอะ น่าจะกดดัน เอ่อ เกี่ยวข้องมาถึง เอ่อ ความรักด้วยนะคะ ขออีกใบนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ อ่ะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาแล้วนะคะ เป็น เอ่อ หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ น่าจะมีบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้การงาน มัน มันมีผลทั้งหมดเลยอะ คือชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย มีความกดดันในความสัมพันธ์นะคะ มีความกดดันซึ่งกันและกัน และเกี่ยวกับ ทางกฎหมายด้วยนะคะ แล้วก็มันก็เกี่ยวโยงไปกับการงานการเงิน คือเอาจริงๆมันเหมือนกระทบไปทุกอย่างนะคะ เอ่อ เร็วๆนี้ทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะค่ะ เกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับเอกสารทางกฎหมายหรือข้อตกลงในความสัมพันธ์นะคะ มันก็มีความกดดันซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมัน มันเกี่ยวโยงไปถึง เอ่อ การมี มีความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องหรือมือที่สามเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะคะ อืม มันถึงขั้นที่แบบ อาจจะมีต่างคนต่างบินนะคะ อืม ถึงขั้นนั้นเลยแล้วก็นะคะ ยังไงก็ใช้ เหตุและผลหรือตกลงกันด้วย ด้วยเหตุและผลเนาะ แล้วมันจะมีความ สำเร็จหรือไปในทิศทางที่ดีกับข้อตกลงนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีความกดดันให้กันและกันนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วน คนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์กดดันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคือให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไพ่ ขึ้น หนุมานกับนางเบญจกายเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแบบ ปุบปับฉับไว คบกันแบบมีข้อตกลงคบกันแบบกดดันอ่ะอืมอาจจะเข้ามาแล้วแบบปุ๊บปั๊บ นู่นนี่นั่นกันแบบเร็วมากจนไม่ทันได้ตั้งตัวก็เลยกลายเป็นมีความกดดันซึ่งกันและกันแล้วก็คบกันแบบมีข้อตกลงอ่ะเนาะอืมก็นะคะประมาณนี้เลยนะคะก็ขอให้คุณใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะไหนทั้งโสดและไม่โสดนะคะเออคือแบบถ้าใครที่ยังไม่มีใครเข้ามาก็ระมัดระวังความรักที่แบบปุบปับฉับไวแล้วมันทำให้คุณกดดันนะคะเออระมัดระวังนะคะคืออย่าเร็วจนเกินไปกับการ คบหานะคะแล้วมันจะดีอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคะอ่าประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะในเดือนมีนาคมนี้แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ